กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ สวัสดีไหมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนเล่น map Blox Fruits สอนทำอานอสนะครับ อานอสซองจินวูแล้วก็ทีมงาน V2 นะ ก็ใครที่สงสัยเนี่ยว่าผมหายไปไหนมาคือผมไปทำอานอสมานั่นเองนะ นี่อานอสนะ แต่ผมจะยังไม่ใช้ skill ให้ดูนะ เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวคนดูเดี๋ยวมัน spoil กันไป มาเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำซองจินวูนะครับ ซองจินวูใช้ ของทั้งหมด3อย่างนะ อันแรกจะเป็นสามเหลี่ยมสีดำนะสามเหลี่ยมสีดำหาจากไหน ก็เราต้องมีออฟอีโวแล้วก็สามเหลี่ยมสีฟ้าหนึ่ง ออฟอีโวหาจากไหน หาจากหลังเกาะ อีเวนต์นะ นี่ตรงนู้นเลย ตรงไปนะมันจะมีเบคอนเคลือบฮาคีนะ เราตรงไปเลย <coughs> พอเราถึงแล้วเนี่ย ให้เราตีตรงนี้ไปเลยนะ มันก็จะได้ออฟประมาณโอกาส drop 1%นะ สามเหลี่ยมหาจากการลงดันโลกหนึ่งแล้วก็สุ่มกล่องนะครับ กล่องคาเฟ่นะ กล่องตรงคาเฟ่ ก็สามเหลี่ยมนะครับ จะเป็น เดี๋ยวเราให้ดู ที่ไหนวะ แล้วเราก็ต้องใช้หัวใจดำนะครับ นี่รูปร่างหัวใจดำสามแล้วก็ออฟอีโวครับออฟอีโวนี่ออฟอีโว สามเหลี่ยมอยู่ไหนวะ สามเหลี่ยมนะครับ นี่ พอเราได้นะเราก็กลับไปโลกแล้วเอ้ยทุยไม่ใช่ เราก็กลับไปเกาะแรกนะครับ ซึ่ง โอเค พอเรากลับมาแล้วนะซึ่งการที่ เราจะ craft ของมันได้ เราต้องใช้ของสองอย่างนั้นนะ นี่เลย การ drop อากาศโอกาสติด 25%ใช้ไป 2,500 นะครับ ก็ ต่อไปหัวใจดำหาจากการลงดัน ลงดันแล้วก็ตีบอสจากเกาะไอ้จำกัดนั้นนะ นู่นนู่นนู่นไปนู่นเลยนะทุกคน โอเคครับ ก็เกาะนี้จะอยู่หลังเกาะทะเลทรายนี่เลยนะ โอเค แล้วเราก็ต้องเอาออฟเดมอนมาเสกนะ แล้วเราจะได้ ก็ส่วน Dark Blade ใช่ป่ะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะ หาจากการตีมอนแล้วก็ลงดันแล้วก็เปิดกล่อง เปิดกล่องที่มัน drop จากบอสอาร์โนจากเกาะอีกจำกัดนั้นนะ ก็เกาะแล้วก็หาจากเกาะนี้เลยนะ ก็จะอยู่ประมาณทางขวาของเกาะทางขวาของเกาะอีโวนั่นเอง แล้วเราก็มาตีตรงนี้ได้เลยนะ โอกาส drop ประมาณ 0.3%นะ ผมแนะนำให้ไปสุ่มกล่องหาจะดีกว่านะ โอเค พอเราได้แล้วเนี่ย เราก็ไปเกาะอีเวนต์ได้เลยนะ ซึ่ง Dark Blade คน Dark Blade ใช่ป่ะ เออ ใช่ใช่ ผมไม่มีรูปให้ดูนะทุกคน ผมอยู่ในโหมดอีก โอ้ยเนาะ เอาไป เอาเข้าไป เอาไปหนึ่งนะทุกคน โอเค ก็ของต่อไปนะครับ จะเป็นCidV2 เอ้ย Atomic V2 นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดู skill ของซองจินวูกันนะครับ พี่คางแหลมนะพี่คางแหลม พี่คางแหลม อันนี้ไม่ได้เหยียดนะ ผมล้อเล่นนะทุกคน skill Z นะครับ โอเค ก็จะเป็นการพุ่งไปและฟันนั่นเอง เหมือนการปาดนั่นเอง X นะครับ เป็นการปล่อยคลื่นออกไปเหมือนโยรุเลย C นะครับ ต้องใช้ใกล้ๆนะ เป็นการปาดอย่างนี้เลย skill V ครับ เป็นการเปิดร่างนะครับ อันนี้ช่วยอะไรก็คือเป็นอมตะนะ เป็นอมตะชั่วคราวนะทุกคน ก็เป็นอมตะชั่วคราวเขาจะตีเราไม่เข้านะ เห็นไหม โหมดต่อไปนะครับ จะเป็นโหมดอะไรวะจงตื่นมั้ง หรือ skill F นั่นแหละ skill F นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเกมให้นิดนึงแล้วกันนะ เผื่อทุกคนได้ยิน ได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ อันนี้ช่วยอะไรได้ คือจะหิวเลือดเร็วนะ น่าจะเร็วกว่าจอห์นสมิธนะครับท่านผู้ชม น่าจะเร็วกว่านะ เออใช่เร็วกว่าจอห์นสมิธแหละ ต่อไปเป็น CidV2 นะครับ CidV2 ของที่ต้องใช้ก็ หมัดเลือดเงา แล้วก็ตามด้วย Dark Blade เออ ใช่ ใช่ป่ะ เราอ่านถูกป่ะวะ Dark Blade จำไม่ได้ เลือดเงานะครับ หาเลือดเงาหาจากไหนนะครับ หาจากการอันนี้ หาจากการ craft แล้วก็ตีบอสนะ เลือดเงาเราต้องมีวงจร atomic แล้วก็โถแก้ว แล้วก็เลือดนะครับ เลือดหาจากการลงดันนะ ส่วน orb atomic ก็หาจากการลงดันสุ่มกล่องอะไรพวกนี้ orb atomic ก็จะเป็นรูปร่าง อยู่ไหนวะ แบบนี้เลย ส่วน Dark Blade ผมไม่มีรูปร่างนะ เพราะว่าผมไม่ ผม เอ้ย คือผมทำหายนั่นเอง ก็คือแบบผมเอาไปทำของหมดแล้วนะ แล้วก็ orb เลือดอะหาจากการลงดันเหมือนกันนะ แล้วก็โถแก้วอยู่ไหนวะ โถแก้วน่าจะเป็นอยู่ไหนเอ่ย โถแก้ว โถแก้ว หาอันนี้ได้เลยนะทุกคน พอเราได้แล้วเราก็ craft เลยนะทุกคน craft เสร็จ Dark Blade ก็หาจากการสุ่มกล่อง แล้วก็ตีบอสไอ้เกาะจำกัดนะ ใช้ orb Demon เสกนะครับ orb Demon เสกเลยนะ orb Demon รูปร่างเป็นยังไงก็มันจะเป็น อันนี้เลย ส่วนวิธีการได้ก็คือไปโลกหนึ่งนะครับ แต่ผมบอกตอนทำอานอนแล้วกันนะ โอเค ต่อไป ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่า skill จะเป็นยังไง CidV2 ผมว่าก็ผม ซองจินผมแนะนำให้ทำอยู่นะ CidV2 ผมก็แนะนำให้ทำนะ Z นะครับ เป็นการปล่อยคลื่นดาบ อันนี้ผมบอกเลยว่าฟาร์มดี skill X นะครับ skill C ครับ
I am Atomic.
โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไป skill V แล้วกัน โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไป skill F เป็นการพุ่งเข้าไปฟันนั่นเอง ปั๊บ หยุดเวลาแล้วเขาจะ อย่างนี้เลยเชี่ย skill นี้ one shot นะครับ one shot นะ ผมรับประกันว่า one shot ถ้าเป็นบอสแบบมอนแบบพวกนี้ ไปอานอสครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็เป็น ดาวสีดำนะ หาจากตีพวกเกาะอีเวนต์ได้เลย แล้วก็เลือดฟินิกซ์นะครับ เลือดฟินิกซ์ เราต้องมี orb กล้วยนะ หรือว่ากล้วยนั่นเอง กล้วยเสร็จปุ๊บเราก็ไป เกาะบอสได้เลยนะ เกาะบอสไอแลนด์หรือเปล่า ใช่ปะ น่าจะใช่เลยทุกคน ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคน โอเค พอเราได้แล้วเนี่ย เราก็เสกตรงนี้เลยมนุษย์ฟินิกซ์ ก็มันจะมีโอกาส drop เลือดฟินิกซ์นั่นเอง ต่อไป คัมภีร์นะครับ คัมภีร์หาจากการ ตีเกาะนู้นได้เลย เกาะจำกัดนะครับ โอเคแป๊บนึงนะทุกคน ก็จะโอกาส drop อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะทุกคน เพราะเขาไม่ได้บอก อุ้ยอะไรเนี่ย โอเค ตรงนี้ได้เลยนะทุกคน แบบนี้มันจะเป็นรูปร่างอย่างนี้เลย แล้วก็ ต่อมาเป็น ครบแล้วมั้ง วิธีการเสก ต่อไปวิธีการเสก orb demon นะครับ ก็จะเป็นรูปทรง แบบนี้นะครับ วิธีการหานะครับ ก็กลับไปโลกหนึ่งกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคน ก็ มันจะอยู่ประมาณแถวหลังเกาะแรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราตรงมาหลังเกาะแรกใช่ไหม ตรงมาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับ ตรงนี้เลย ตรงไป แล้วก็จะเจอเกาะแล้วนะทุกคน ตรงนี้เลยนะทุกคน ก็มันก็จะเป็นรูปร่างต้นไม้ตายกับพื้นสีแดงดำนะ ก็ตีหาพวกนี้ได้เลย หา drop แล้วเห็นไหมทุกคน ตีง่ายมากเลยนะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปรีวิวอานอสโลก2กัน โอเคนะทุกคน ถ้าเราได้ ดาวดำ แล้วก็ดาวดำตามด้วยเลือดฟินิกซ์ คัมภีร์ ไม่ใช่ คัมภีร์ก็ คัมภีร์ แล้วก็แหวนนะทุกคน แหวนสวรรค์นั่นเอง แล้วเราก็ตรงมาประมาณหลัง ประมาณเกาะหลังเกาะ เกาะอีโวนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงมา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  เอ้ยคัมภีร์ก็น่าจะสุ่มกล่องได้อยู่นะทุกคน ผมรับประกันน่าจะได้ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะทุกคน เพราะว่ามีคนมาให้ผมนั่นเอง ผมไปเทรดหาเอา แล้วผมลองสุ่มกล่องแล้วมันไม่ได้ โอเค กดเลยได้นะทุกคน พอเราได้แล้วเนี่ยเราก็กดได้เลย โอเคครับ skill มีทั้งหมด 5 skill นะ skill Z นะครับ เป็นการปล่อยลูกบอลนะ cooldown เร็วมากเลยนะ ใช้เสร็จปุ๊บก็ต่อได้เลย เป็นการปาดออกไป มันก็จะคู่ต่อสู้ก็ stun นะทุกคน แล้วก็มันจะเป็นการเหมือนแบบแล้วก็ระเบิด จะแบบว่า ใช่ หยุดแล้วก็ฟันต่อ เหมือนซิปนั่นเอง skill C นะครับ เป็นการเพิ่มหัวเพิ่มเลือดนะ แล้วมันก็ใครเข้ามาใกล้เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ skill V นะ เป็นการกระโดดขึ้นไปใช้บอล ใช่ เป็นการกระโดดขึ้นไปใช้บอลนะครับ ต่อไป skill F ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนค่าหัวผมขึ้นมาว่ะ เยอะ ก็ประมาณนี้นะครับ skill F จะเป็นการรีโลกนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดแชร์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย bye บุยกดติดตามด้วยนะ